พื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ในหมู่ สิบ ตำบลท่าช้าง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ถูกแปรสภาพเป็นพื้นที่รับน้ำเพื่อป้องกันน้ำมวลนี้ไปกระทบพื้นที่เศรษฐกิจในพื้นที่อื่นของประเทศครับ พื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ในหมู่ สิบ ตำบลท่าช้าง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ถูกแปรสภาพเป็นพื้นที่รับน้ำเพื่อป้องกันมวลน้ำก้อนนี้ไปกระทบกับพื้นที่เศรษฐกิจในพื้นที่อื่น ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับ โดยมีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเริ่มที่จะ หาปลานะฮะเพื่อประทังชีวิตแล้วก็หารายได้พิเศษครับ คุณลุงครับทำไมถึงเริ่มที่จะ หาปลาครับ
น้ำมันท่วมมา จะเป็นเดือนอยู่แล้วครับ ตอนนี้เห็นเขามีรายได้ดีเห็นเขาหาปลากันก็เลยอยากจะมีรายได้เสริมกับเขาบ้างปลาก็หาพอได้ครับวันหนึ่งก็ประมาณสัก สิบโล ถึงมั่งไม่ถึงมั่งก็ดีนะฮะที่เขาใช้พื้นที่เราเป็นที่รับน้ำเพื่อจะได้ไม่ต้องไปท่วม ทางกรุงเทพครับยอมเสียสละก็เพราะว่าเราเกี่ยวข้าวแล้วอะไรแล้วนี่เราไม่มีความเสียหายแล้วนะ
ครับและนี่คือความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่นะครับซึ่งยอมให้พื้นที่ทางการเกษตรรวมถึงบ้านเรือนครับเป็นพื้นที่รับน้ำเพื่อไม่ให้มวลน้ำก้อนนี้ไปกระทบพื้นที่สำคัญของประเทศไทยโดยเฉพาะในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งพื้นที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับกว่า ห้าพัน ไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็จะไม่มีผลกระทบต่อพืชผลทางการเกษตรแต่อย่างใด ครับและนี่คือความรู้สึกของประชาชนที่นี่นะครับซึ่งยอมให้พื้นที่ทางการเกษตรของตัวเองเนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำเพื่อไม่ให้ชาวกรุงเทพมหานครได้รับผลกระทบจากมวลน้ำก้อนนี้ซึ่งพื้นที่ทางการเกษตรส่วนใหญ่ในหมู่สิบของตำบลท่าช้างแห่งนี้นะครับก็มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปหมดแล้วก็การที่มีน้ำท่วมขังเนี่ยก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ